ฉันว่าแกไม่ต้องทำหรอก แกเป็นยามอะดีอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณหลิว
ค่ะ
วันนี้ผมขอลาครึ่งวันได้ไหมครับ พอดีว่าลูกผมอะไม่ค่อยสบาย ผมจะพาลูกไปหาหมอครับ
อืมได้ค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ค่ะ
รปภหายไปไหนเนี่ยช้าจริงเลย
มาแล้วค่ะ
เออ อันนี้ใช่หลิวปะ
อ๋อใช่จ้า เอออ๋อไฟเองเหรอ
ใช่ ตอนนี้เธอสบายดีไหมอะ
อืมเราก็สบายดีเรื่อยๆแหละแล้วแกล่ะเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีแต่ ตอนนั้นเธอสอบได้ที่หนึ่งของห้องไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมตอนนี้เธอมาเป็นรปภล่ะ
เออคือว่าฉันน่ะ
พูดแล้วไม่ต้องพูดละรีบเปิดประตูหน่อยเดี๋ยวเข้าไปดูบ้าน
อ๋อจ้า
ไม่น่าว่าง บ้านว่างให้เช่า ฮัลโหลครับ
ครับผม
อันนี้ใช่บ้านว่างให้เช่าไหมครับ
อ๋อใช่ครับ แต่พอดีว่ามีคนอยู่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะป้ายออกเฉยๆครับ
อ๋อ โอเคครับ งั้นไม่เป็นไรครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
เพื่อนยาม เปิดประตูให้หน่อยสิ
จ้า เออแกหาบ้านได้หรือเปล่าอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
อืมน่าจะเต็มกันหมดแล้วล่ะเดี๋ยวแกลองไปดูหมู่บ้านข้างหน้านี้นะเผื่อจะมีว่าง
อ๋อ โอเค แล้วที่แกทำงานเป็นยามอ่ะเงินเดือนจะพอใช้เหรอ
ก็พอใช้อยู่นะประหยัดประหยัดเอาอ่ะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้แกทำงานที่ไหนหรอ
ฉันน่ะนะ ทำงานอยู่ในออฟฟิศนั่งตากแอร์เย็นๆสบายสบาย และแกอยากลองทำดูไหมล่ะ
ฉันก็อยากไปอยู่จ้า
ฉันว่าแกไม่ต้องทำหรอก แกเป็นยามอะดีอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณหลิว
อ้าวมาแล้วเหรอ ลูกพี่เป็นไงบ้าง
ลูกผมดีขึ้นแล้วครับ
อืมดีแล้วล่ะ
ขอบคุณคุณหลิวมากๆเลยนะครับที่มาประจำจุดให้ผม
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าช่วยๆกันไป
ฮะ คุณเรียกยามว่าคุณหลิว
ใช่ครับคุณหลิวเป็นเจ้าของบริษัทรปภที่ผมทำงานอยู่ด้วยอะครับ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
จ้า
เอิม ขอโทษแกด้วยแล้วกันนะ เห็นแกแต่งตัวเป็นยามอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะเป็นเจ้าของบริษัท แกก็ไม่บอกฉันสักคำเลย
อืมไม่เป็นไรหรอก วันหลังอ่ะแกก็อย่าไปดูถูกอาชีพคนอื่นแบบนี้อีกล่ะ
อืม วันหลังจะไม่ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปก่อนนะ